Hi ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง SNOOKZAPAJINGKO กับนุกอีกเช่นเดิมค่ะ เย้ เย้คิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่นุกนะคะจะได้มาเจอกับชาวปาจิงโกะทุกคนนะคะ ก็ต้องขอโทษที่หายหน้าหายตากันไปนานนะคะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยมีสิ่งที่จะต้องทำค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วอีกอย่างคือประเทศไทยของเราอะค่ะเพิ่งผ่านนะคะเขาเรียกว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย แล้วนุกก็ยังไม่เคยไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อน ก็คือแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มีนาคม ปี 2568 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญครั้งแรก แล้วก็เป็นบทเรียนเป็นธรรมะสำคัญให้กับนุกได้เลย นั่นก็คือสตินะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้มีผู้สูญเสียนะคะ จากเหตุที่ตึกสตง.ถล่มเนาะ รวมถึงเพื่อนบ้านของเรานะคะ ประเทศเมียนมาก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็เสียชีวิตจำนวนมากนะคะ หนูก็ต้องขอร่วมแสดงความเสียใจนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ ส่วนเราทุกคนนะคะที่มีชีวิตอยู่ต่อไป หนูก็ขอให้เป็นกำลังใจทุกคนรวมถึงตัวหนูเองด้วยนะว่า การมีชีวิตอยู่นะคะดำรงไปดีสุดก็คือต้องมีสตินั่นเองค่ะ anyways ค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ นุกจะพาทุกคนมา Unbox EP 17 ค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะของที่ F มาหรือว่าซื้อมาไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าต้องการทำ Unbox เพราะว่าคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบอยากเจอหน้าเจอตากันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าใน Unbox EP 17 นุกจะเอาอะไรมา Unbox พร้อมทุกคนกันบ้างคะขอมาเริ่มกันที่ร้านออฟไลน์ก่อนนะทุกคน เพราะว่าร้านออฟไลน์ที่นุกไปช้อปปิ้งมา นุกไปมาแค่ร้านเดียวก็คือนี่เลยค่ะ ร้านโมชิโมชินั่นเองนะคะ นุกเป็นคนที่ชอบเข้าพวกร้านโมชิโมชิร้านมินิโซอะไรแบบเนี้ยมากๆเลยทุกคนหนึ่งคือชอบแบบความกระจุกกระจิกของน่ารักของร้านเขานะคะ แล้วสองก็คือความน่ารักความกระจุกกระจิกของร้านโมชิโมชิร้านมินิโซอ่ะมันใช้ได้จริงและบางอย่างมันก็ใช้ได้ดีด้วยหนูก็เลยไปซื้อมานะคะ ไปซื้อของมาจากร้านโมชิโมชิอย่างแรกอะเอาที่หยิบได้ก่อนละกันนะคะ ก็เป็นสิ่งนี้ค่ะจื้อดึง อันนี้นะคะเป็นของเล่นสำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะ ถ้าบ้านไหนเป็นเหล่าทาสเหมือนกัน หรือว่าแบบมีลูกๆนะคะ ก็ลองไปดูได้นะ จริงๆอ่ะหนูเคยซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือลูกสาวกับลูกชายอ่ะชอบมากทุกคนไอ้ไม้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้หนูมีโอกาสคือแบบหนูอยากไปซื้อ hand cream ก็เลยแวะไปดูตรงโซนของเล่นสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ไปเจออันนี้ก็เลยคิดว่าลูกน่าจะชอบแล้วลูกก็ชอบจริงๆนะคะ มันเลิศมากก็คือมันเป็นการเอาไว้แบบเล่นกับลูก แล้วก็เป็นเครื่องมือเอาไว้เรียกเวลาจะต้องทำความสะอาดเด็กๆก่อนเข้านอนนะคะ ก็คือชอบมาก อันนี้จะอยู่ราคาที่ชิ้นละ 59 นะคะ ยังไงเหล่าทาสก็ลองไปดูนะคะ มีของเล่นหลายแบบให้เลือกกันเลยนะ และสำหรับบ้านไหนที่มีทั้งน้องหมาแมว อันนี้คือเล่นได้ทั้ง น้องหมาน้องแมวเลยนะคะ ชิ้นต่อมานะคะก็จะเป็นกรรไกรตัดเล็บนะคะ แต่อันนี้เป็นของแฟนเราเองพอดีแฟนเราเป็นคนที่ชอบไดโนเสาร์แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ จะต้องมีกรรไกรตัดเล็บพกเอาไว้นะคะ ก็เลยไปเจออันนี้มาราคา 25 บาทน่ารักแล้วก็ใช้ได้จริงก็เลยตามมานะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ คือสิ่งที่ตั้งใจไปซื้อก็คือ hand cream นะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนที่ติด hand cream แล้วพอดีว่า hand cream ที่ออฟฟิศอะค่ะมันกำลังจะหมดหนูก็เลยไปมองหาว่าจะซื้ออะไรดีไม่อยากได้ราคาแพงมากเกินไป แล้วก็อยากซื้อสำหรับพกไว้ติดตัวหนึ่งอันก็เลยไปดมกลิ่น แล้วก็ไปได้ 2 กลิ่นนี้มานะคะสำหรับ hand cream จากโมชิโมชิอันแรกนะคะ อันนี้จะเป็น Fragrant Hand Cream for Normal Skin นะคะ ก็เป็นกลิ่น Cherry Blossom ทุกคนแล้วแบบนายน่ารักมากเป็นลายน้องหมาแบบนี้นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นกลิ่นแบบ Cherry Blossom ทุกคนจะมีความหอมแบบ floral floral นะคะ ใครที่แบบชอบกลิ่น floral ก็ลองไปดูกลิ่นนี้กันได้ แล้วก็แพ็กเกจแบบน่ารักมาก แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นกลิ่น Lavender Dream แบบนี้ทุกคนก็จะเป็นลายน้องหมาเหมือนกัน แต่แพ็กเกจจะมีความแบบเป็นสีม่วงลาเวนเดอร์นะคะ อันนี้ก็หอมเหมือนกัน แล้วก็มีความลาเวนเดอร์ซึ่งนุกอะชอบ peony ชอบลาเวนเดอร์แล้วก็ชอบ floral อยู่แล้วนะคะ ก็เลยไปตำมานะคะ ก็เป็น hand cream 2อันที่ได้มาจากร้านโมชิโมชิโอเคสำหรับออฟไลน์ก็หมดแล้วมีเท่านี้เลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายกว่านี้เนาะต่อไปนะคะก็เป็นสิ่งที่อยู่บนหน้านุกตอนนี้เลยค่ะทุกคนก็คือนุกไปถอยแว่นตาอันใหม่มาซึ่งเนี้ยราคาไม่แรงเลยนะคะ เป็นร้านที่นุกไปตำมาจากแอปส้มเดี๋ยวยังไงนุกจะทิ้งพิกัดร้านเอาไว้ใน description box เผื่อเพื่อนๆสนใจ อยากจะได้กรอบแว่นหรือว่าอยากจะได้แว่นสายตา หรือว่าอยากจะได้แว่นกรองแสงก็ลองไปดูเพราะว่าดูรู้สึกว่าร้านเนี้ยเขาทำกรอบแว่นได้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆ แล้วก็อีกอย่างคือมีความแบบเข้ายุคเข้าสมัย แล้วก็มีหลายกรอบให้เพื่อนๆไปเลือกเข้ากับทรงรูปหน้า ซึ่งส่วนตัวหนูเป็นคนที่ชอบทรงที่เขาเรียกว่าอะไรหกเหลี่ยมหรือแปดเหลี่ยมอันเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันเข้ากับทรงหน้าเหลี่ยมของนุกได้ดีกว่าทรงเหลี่ยมนะคะ ก็คือแปดเหลี่ยมไปเลยแบบนี้กับทรงกลมอ่ะมันจะเข้ากว่า แต่หนูก็ชอบอันนี้มากแล้วก็รู้สึกว่าเลนส์มันจะใหญ่กว่าอันเก่านะคะ ก็คือชอบแล้วก็ราคาดีมากไม่เกิน1แบงค์มั่วนะคะ ลองไปดูกันได้นะสำหรับสาวๆที่มองหากรอบแว่นหรือว่าแว่นน่ารักน่ารักสักอันนะคะ
เอาจริงเมื่อกี้เรียง
priority ผิดแต่ไม่เป็นไรนะ ก่อนจะไปแอปส้มอีกทีหนึ่งขอไปที่แอปอื่นก่อนก็คือแอปดำนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้ตอตอช็อปเนี่ยเขาลดมาก เพราะเขามี Pay Later แกดีเยี่ยมนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะไม่ได้สนับสนุนให้ใครเป็นหนี้หรอก แต่ว่าบางทีมันก็ช่วยเราในช่วงฉุกละหุกได้นะทุกคน โอเค anyways นะคะ ก็มันดีแล้วนะคะ เสือบางคนแบบว่าฉันมีสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ แต่ว่าเงินเอาไว้ซื้อข้าวก่อนแล้วรอเงินเดือนออกก็ค่อยไปจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เอาอยู่บนพื้นฐานความพอดีนะคะ โอเคกลับมาแล้วที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวนี้แอปดำเนี่ยมีโค้ดส่วนลดและโค้ดส่งฟรีเนี่ยไม่แพ้แอปส้มแอปม่วงเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอีคอมเมิร์ซออนไลน์ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ รวมถึงสิ่งนี้หนูก็ไปได้มาจากในแอปดำซึ่งเขาลดโหดมากนะทุกคนหนูว่าจริงๆแล้วอะร้านในแอปส้มอะก็ลดโหดแล้วนะ แต่เจอร้านนี้ในแอปดำคือช็อกตะลึงไปเลยนะคะสำหรับ นี่ค่ะน้ำหอมนะทุกคน ซึ่งทุกคนรู้จักดีนะคะ อันนี้เป็นน้ำหอมแบรนด์แจนยัวซึ่งเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่แบบว่าดังมากๆ โดยเฉพาะพอสออนไลน์คือป้ายยากันฉ่ำแล้วขวดหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณแบบ200นิดๆแต่ว่ามีร้านหนึ่งนะคะในแอปดำอ่ะเขาซื้อ1แถม1ในราคาแบบ200นิดๆทุกคนคือเฉลี่ยตกขวดแล้วแบบ100ต้นๆนะคะ เราก็เลยแบบว่าจัดมาเลย เพราะเราเคยไป test กลิ่นที่ Eve and Boy รู้สึกว่ามีกลิ่นหนึ่งที่เตะจมูกฉันมากก็คือ Kiss Me More นะคะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยเราจำไม่ได้ว่าตอนนั้นรู้สึกไงพอกลับมาดมไม่ใช่นี่ว่าตอนเราควรจะตำใน2กลิ่นแต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใช้หมดก็จะซื้อพอดีน้ำหอมแฟนหมดแล้วเราก็อยากได้น้ำหอมด้วยแล้วคือแกฉันจะบ้าตายนี่ดูมันเข้ากับ background เฉยเลย คือต่อให้เอาน้ำหอมไปใช้แล้วคือขวดน้ำตรงไอ้ปอกข้างนอกน้ำหอมก็คือเอามาประดับพ็อปได้อีกเลิศมาก โอเคเรามาเปิดดูนะคะ ก็จะเป็นปริมาณ 30 ml ที่เราตำมากลิ่นแรกที่เราตั้งใจมากๆในการซื้อมาคือ Kiss Me More ทุกคนมันเป็นกลิ่นที่แบบจริตฉันมากแล้ว packaging สีชมพู แกเอา10เต็มไปตั้งแต่แพ็กเกจแล้วค่ะ มาดมกลิ่น คือกลิ่นนี้จะมีความแบบหอมหวาน แล้วก็มีผสมอ่อนๆนิดๆ ความแบบซุกซนเซ็กซี่เล็กๆ แต่จะเน้นเป็นแบบกลิ่นหอมหวาน แต่ว่าไม่ได้หวานขนมเป็นหวาน floral แบบชื่อเลย Kiss Me More คือได้กลิ่นนี้แล้วก็ต้อง Kiss Me More อีกทีหนึ่งเลยนะคะ ใครสนใจลองไปดูนะแจนหยัวแพ็กเกจเลิศอะไรใดๆ คือพี่สาวออนไลน์ไม่ได้โกหกอันนี้คือดีจริงนะคะ และอีกกลิ่นหนึ่งก็คือกลิ่น Passion Love ซึ่งจริงๆอะ Kiss Me More อาจจะแบบบางคนก็อาจจะชอบหรือไม่ชอบแต่กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่พอสออนไลน์ recommend แต่ขวดอะแบบสวยนะ มีความเป็นสีเบจกับตัวเบอร์กันดี้นะคะข้างบนนะ กลิ่นเนี้ยจะรู้สึกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่กับติดเซ็กซี่มากกว่า Kiss Me More นะคะ เดี๋ยวเรามาดมกลิ่นนะ เออ ใช่ กลิ่นเนี้ยมันจะแบบเป็นแบบว่าแนวแบบสาวเซ็กซี่ขี้เล่นเลย ทุกคนจะมีความแบบเซ็กซี่สุขุมนุ่มลึกนิดนึงนะคะ จะไม่ได้ติดหวานเลย จะมีความแบบอมเปรี้ยวเซ็กซี่นิดนึงดูน่าหลงไหลนะคะ ก็จะเป็น Passion Love แต่ว่าถ้าใครสายหวานเหมือนกันสาย floral ก็ไป Kiss Me More นะคะ ก็คือโอเคก็ใช้ได้ แต่ว่าส่วนตัวคือเป็นคนชอบแบบ floral ก็เลยอาจจะชอบ Kiss Me More มากกว่า แต่ยังไงก็ลองไปดูเผื่อยังมีโปรโมชั่นนี้อยู่ในแอปดำ แต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่มั่นใจฉันซื้อแอปส้มแอปม่วงมาตลอดก็ลองดูนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยแจนยัวจัดโปรโมชั่นฉ่ำมากทั้งในแอปส้มแอปม่วงแล้วก็แอปดำนะคะ ต่อไปนะคะขอไปที่แอปส้มเหมือนเดิม คือเสียทรัพย์กับแอปส้มเยอะมากนะคะ จะได้อัปเกรด member แล้วนะทุกเดือนจริงๆ กล่องนี้ก็จะเป็น makeup นะคะ แน่นอนว่าเราเป็นสาย beauty นิดหน่อย ก็ต้องมี makeup มาอัปเดตกับทุกคนนะคะ ถึงบางอย่างเนี่ยจะแบบว่าเขากระตู้ไปนานแล้ว แต่ด้วยความเป็นซุปซ่าเป็นเซลเป็นไงคะ ก็จะใช้ตอนนี้ ถ้าดีก็ว่าดีเนาะโอเคเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ เป็นการตุนสต็อก ถ้าใครที่ติดตามนุกมานานจะรู้ว่านุกอะชอบสเปรย์น้ำแร่อันนี้มากๆ แล้วก็ recommend มากๆ แล้วก็ติดทั้งใน favorite แล้วก็ empty เลยสำหรับจื้อดึงสิ่งนี้นั่นเองค่ะ อันนี้คือสเปรย์น้ำแร่ของแบรนด์ Q Place Brightening Mineral Face Mist นะคะ ตัวเนี้ยเขาจะช่วยล็อกเมคอัพนะ Q Place เขาเคลมมาเลย แล้วก็ชุ่มชื้นกระจ่างใส ซึ่งนุกใช้ซ้ำไม่นับขวด แล้วก็เรื่องจริงตัวเนี้ยให้ความชุ่มชื่นดีมาก สามารถฉีดก่อนลงสกินแคร์ ฉีดหลังแต่งหน้าเป็นตัวล็อก setting spray makeup ได้ แต่ส่วนตัวนุกจะชอบเอามาฉีดเวลาก่อนลงสกินแคร์ เพราะว่านุกมีตัวล็อกเมคอัพแล้วนะคะ ตัวเนี้ยคือใช้เลิศมาก แล้วตอนนี้ประเทศไทยของเราอะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มสูบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการพกสเปรย์น้ำแร่ไปมันอาจจะช่วยในเรื่องของการลดความระคายเคืองจากผิวที่มันเกิดจากการ burn หรือว่าไปข้างนอกร้อนๆได้ดี แล้วก็อีกอย่างการฉีดน้ำแร่บางทีไม่ได้เป็นการช่วย refresh ผิวเท่านั้น แต่ยังช่วย refresh ทำให้เรารู้สึกสดชื่นหลังจากที่แบบไปตากแดดหรือออกข้างนอกร้อนๆมานะคะ ยังไงลองดูนะ เป็นแบรนด์ไทยถูกและดีที่หลายๆคนก็ชื่นชอบแล้วก็ขอ recommend เลยสำหรับ Q Place นะคะและอีกชิ้นหนึ่งลืมบอกไปว่าสำหรับตัว Q Paste นุกได้มาจากofficial ของวัตสันที่อยู่นะคะ เป็น partner กับแอปส้มนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่ได้มาก็เป็นการเติมสต็อกเหมือนกัน สิ่งนี้คือใช้หมดแล้วก็ต้องซื้อตุนนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เลิศจึ้งมากจริงๆสำหรับนี่เลยค่ะ ดินสอเขียนคิ้วของ sasi นะคะสำหรับ sasi Brow to be Auto Pencil ค่ะ เบอร์ที่นุกชอบที่สุดก็คือเบอร์ 24 Dark Brown คือเราจัดมา 2 แท่งเพราะว่าในแอปส้มเขาจัด flash sale เหลือแค่ชิ้นละ 36 บาททุกคนจากปกติอะราคาเต็มก็คือถูกมากแล้วนะแท่งละแบบ 99 บาทแต่อันเนี้ยคือจัดเหลือแค่ 36 หนูก็เลยจัดมา 2 แท่งไปเลย ซึ่งแท่งหนึ่งอะก็ใช้ได้นานมากอย่างวันนี้หนูใช้ก็คืออันที่ใช้ปัจจุบันแล้วก็ใกล้หมดนะคะ ก็เลยต้องแบบไปตุนน้องมาไว้ก่อน 2 แท่งนะกะว่าอาจจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดอาจจะทิ้งไว้บ้านอันหนึ่งนะคะ ก็เลยตามมา 2 อันอันนี้ดีมากสำหรับใครที่อยากได้ดินสอเขียนคิ้ว หัวเล็กติดทนแล้วก็ดูดิเขียนง่ายมากสำหรับคนที่แบบอยากได้หัวเล็กๆเพื่อมาวาดทรงลองดู sasi ได้นะคะ แล้วก็ราคาดีเป็นแบรนด์ไทยคุณภาพดีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแบรนด์ที่ฉันชื่นชอบลิปคลิกของเขามาก ถ้าพูดขนาดนี้ก็คือหลายคนเดาไม่ถูกแล้วนะ เพราะว่า favorite ประจำปีเรามีลิปคลิกจากหลายแบรนด์ติด แต่อันเนี้ยเขาเพิ่งที่จะออกล็อตใหม่มาเลย แล้วก็แบบสายฝอตัวแม่ตัวมัมทันสมัยจริงๆสำหรับแบรนด์นี้เลยนะคะจื้อดึง Galacamille นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้อะไร รุ่นนี้นะคะเขา collab กับคุณฟุการอนด้วย ซึ่งแน่นอนเวลานึกถึงคุณฟุการอนเราจะนึกถึงแบบสาวสายฝอท่านหนึ่ง แล้วแกไม่ต้องกลัวเลย เธอเป็นคนที่เทรนสายฝอมาแบบตรงประเด็นตรงจุดตรงปัจจุบันกับ ความแฟชั่น ความแบบฮิตเทรนของสายฝอตอนนั้น ซึ่งรุ่นนี้ค่ะทำมาถูกต้องมากๆ เพราะถ้าจำไม่ผิดประมาณช่วงปลายปีที่แล้วกับต้นปีอะสาว Hailey Bieber อะชีอาจจะชอบแบบว่าเหมือนเขียนขอบปากแล้วก็ใช้ลิปกลอสแบรนด์รถของตัวเองในการทาใช่ปะอันนี้ก็คือจริตนั้นเลยแต่เป็นแบรนด์ไทยที่ราคาเข้าถึงได้นะคะ ราคาเต็มก็จะอยู่ที่แบบ 200 นิดๆ อันนี้นุกไปตำมาลองก่อนนะ ก็จะอยู่ที่แบบเขาจัด flash sale ก็คือแบบ 200 จี๊ดเดียวจากปกติราคาเต็มประมาณ 329ถึง299 นะคะ เขาจัดโปรแบบเพิ่งออกใหม่ไง ก็จะเหลือแบบ 200 ต้นๆ นุกก็เลยตำมาเลย สีที่นุกตำมานะคะจะเป็นเบอร์ 01 สี B Legend นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนมันเป็นสายฝอที่ถูกต้องมาก เพราะว่าอะไร ต้องรีบเปิดให้ดูนี่ ความแพ็กเกจก็คือกาล่าไม่เคยทำให้ผิดหวังเรื่องแพ็กเกจ แพ็กเกจเขาแบบเทรนด์มากฝอแล้วก็สวยนะคะ อันนี้ที่บอกว่ามันเป็นเทรนด์มากเพราะอะไรรู้ปะด้านหนึ่งมันจะเป็นกาล่าคำเรียก pencil ทุกคนเป็นลิปแบบลิปดินสออะนี่จะเป็นลิปดินสอแบบนี้นะคนแบบเนี้ย คือจริงๆอะแล้วเนื้อมันนุ่มด้วยนะ ต้องแบบเบาๆเลยนะ ข้อเสียข้อดีในข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ ข้อเสียในข้อดีสิข้อเสียในข้อดีอย่างหนึ่งคือด้วยความว่าเนื้อเขาว่านุ่มมากๆทุกคน เนื้อเขานุ่มจริงๆแบบนุ่มจริงๆเลยอะมันก็เลยจะต้องระวังนิดนึงเวลาเขียนขอบปากถ้ากดแรงเกินไปอะตัวลิปสติก pencil อะค่ะ มันก็อาจจะหักง่ายไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยรวมอะก็คือถ้าเราระวังมืออะไม่มีปัญหาเลยแล้วคือสีเสือใดๆคือแบบดีมากอะทุกคน อันนี้คือไม่จำเป็นต้องมาเขียนขอบปากอย่างเดียวก็ได้นะ สามารถเขียนขอบปากก็ได้หรือว่าทาทั้งปากก็ได้ มันเป็นโทนนูสุภาพอะเอาจริงๆ ถ้าคาร่าทำสีดีออกมาขายฉันก็ซื้อนะ ลิปสติกเนื้อที่เป็น stick แท่งแบบเนี้ยนะคะ แต่นี้เป็น pencil เขาก็จะมาเขียนขอบปาก แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น gloss ซึ่งจริงๆ รุ่นเนี้ยเขาออกมาหลายแท่งด้วยกัน มีทั้งเนื้อที่เป็น gloss นะคะเบอร์ 1-3 แล้วก็ถ้าจะไม่ผิด 4-5 หรือ 6 เนี่ยจะเป็นเนื้อ matte แต่เราอะตำที่เป็นเนื้อ gloss มา เพราะสายฝอเขาคิดแบบนั้น อีกด้านก็จะเป็นเนื้อ gloss เนื้อ glass แบบนี้ทุกคนแล้วมันฝอมากสีเนี้ยคือสายฝอต้องจัดเห็นปะ แล้วมันจะมีความแบบเนี้ยเป็น nude nude ติ่งแดงนิดๆแล้วคือแบบสวยมากเดี๋ยวยังไงจะลองแบบ test กันเลยวันนี้ด้วยการแบบทาขอบปากแล้วก็ทา gloss เดี๋ยวขอไปเคลียร์ปากแล้วมาลองพร้อมเพื่อนๆเลย โอเคก็คือเราไปเคลียร์ปากมาแล้วเดี๋ยวเราจะลองทาไปพร้อมทุกคนนะว่าแบบเอาจริงๆแอบเคยลองแล้วแหละแล้วกดแรงก็เลยหักไปจิตหนึ่งนะคะก็เลยรู้ว่าเนื้อน้องนุ่มมาก โอเคเนี่ยคือไปทาด้วยขอบปากมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงด้านในด้วย gloss ค่ะ ซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่บอกว่าสาวสายฝอ แบบว่า สาวๆต่างประเทศกำลังฮิตอยู่ในตอนนี้นะคะก็จะใช้ gloss ในการทาข้างใน เนี่ย เห็นปะ คือแบบว่านั่น เนี่ย แบบมันดูอวบอิ่มขึ้นมาเลยโดยที่เราไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์นะคะแล้วก็อีกอย่างไม่ต้องไป preload ให้มันแบบราคาไม่ถูกนะทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากไป pre นี่ค่ะแบรนด์ไทยทำถึงและจบพกแท่งเดียวเลยแล้วก็นำเทรนด์ด้วยลองไปดูกันได้Galacamille แล้วถ้าเลือกสีไม่ถูกลองเบอร์หนึ่ง มันนูดมันสวยมันจึ้ง และร้านสุดท้ายจากแอปส้มนะคะนี่อยู่ในกล่องนี้ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่านั่นแหละเราก็ไปตามมาเพราะว่าเป็นร้านที่แบบไลโหดมากขออภัยชื่อเมโคโค่มั้งถ้าจำไม่ผิดเป็นร้านประจำในแอปส้มเลยคือแบบไลโหดมากจริงๆแล้วก็ลดโหดมากเพราะฉะนั้นฉันต้องไปตำนะคะโดยไม่มีเหตุผลชิ้นแรกที่ตำมาอันเนี้ยกระตู้หูโด่งดังป้ายยาฉ่ำฉันไปดูคลิปพี่ๆบตบกหลายท่านแล้วทุกคนบอกว่ามันดีเลิศเลิศจึ้งจังมันเข้าสู่เมษาแล้วถ้ามันจึ้งจริงมันต้องเอาหน้าฉันอยู่ในการทำ activity สงกรานต์นะคะสำหรับจื้อดึงนี่เลยค่ะอันนี้เป็น cushion จาก Merrezca นะคะตัว Dewy Skin Airy Cushion นะคะซึ่งตัวเนี้ยมี SPF 50 PA 4 บวกคำเคมของเขาบอกว่าเพิ่มออร่าหน้าไม่ drop สูตรอ่อนโยนพิเศษทุกสภาพผิวกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็คุมมันซึ่งตัวเนี้ยหลายคนอาจจะดูรีวิวไปแล้วหรือว่าหลายคนอาจจะมีในกลุ่มแล้วก็ได้เพราะว่าตัวเนี้ยหาซื้อง่ายสามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven แล้วก็เมื่อตอน Flash Sale 4.4 ก็คือทุกแอปเอามากระหน่ำลดราคารวมถึงแบรนด์เขาก็ทำโปรจึ้งมากทุกคนก็คือซื้อ cushion แถมลิปหรือว่าซื้อ cushion แถมเหมือนเป็นแบบไอ้รองพื้นแบบซองแต่คือเราไม่ทันลิปเราเลยน้อยก็เลยมาซื้อร้านประจำในแอปส้มนะคะตัวเนี้ยมีแต่คนแบบว่าชอบมากมันนั่นเนียนนู่นนั่นนี่เราได้ยินเสียงอื้ออึงมานานนะคะเราก็เลยแบบอ่ะฉันก็อยากจะลองว่ามันจะเลิศจะจึ้งจริงไหมแต่เท่าที่ test เนื้อดูอะ เนื้อมันแอบจึ้งจริงยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวแยกให้สำหรับ Merrezca ตัวนี้ต่อให้เพื่อนๆจะอาจมีในกลุ่มหรือว่าแบบ คือแบบยังตัดสินใจไม่ได้สักทีก็ลองมาดูรีวิวนั้นกันนะคะหรือว่าใครมีก็จะได้มาคอมเมนต์พูดคุยกันว่าเธอใช้แล้วเป็นยังไงนะคะสำหรับ Merrezca เองค่ะ และแน่นอนค่ะว่าพออันนี้ออกใหม่ฉันต้องซื้อเอาจริงๆปะถ้าเกิดสมมติว่าเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์ฉันต้องซื้อหุ้นเขาได้แล้วนะสำหรับแบรนด์ 4U2 ขยันออกแพ็กเกจขยันออก Product แต่เราก็ซื้อเขาตลอดนะคะ อันนี้คืออันล่าสุดเลยทุกคนเป็นตัวลิป matte ของเขาที่ด้านหนึ่งจะเป็นเนื้อ matte กับเนื้อ gloss ที่เป็นรุ่นขายดีมากๆของเขา แต่ว่าตอนปีที่แล้วอะไอรุ่นเก่าอะนุกต้องบอกตามตรงว่ารุ่นนั้นนุกไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะแบบบอกข้อแตกต่างระหว่างไอตัวใหม่เนี่ยกับไอตัวรุ่นเก่าไม่ได้ว่ามันมีความแตกต่างมากน้อยกันยังไง แต่ว่าใดๆก็คือตามมาแล้วก็เป็นสีที่มิสแกรนด์ทาด้วยนะคะ โดยเฉพาะเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่กชเบลมงนั่นก็คือเบอร์ 04 TWG นะทุกคน เราจะมา swatch พร้อมกันคือแบบเห็นที่คุณกชเบลทาตอนรับมงก็คือสวย แต่พอดูใน ad ดูในตัวอย่างของแบรนด์ เออสีนี้มันสวยมันมีความนูดแล้วหนูคิดว่ามันทาได้หลายโอกาสก็เลยซื้อมาเลยนะคะ จะ swatch ที่แขนให้ดูนะ นี่ <gasps> เม็ดสีคือแน่นมากคุณแม่มันเหมาะกับสงกรานต์แล้วเอาจริงๆ เนี่ยมันจะมีความแบบนูดเลย เป็นนูดที่สวยเลย แล้วหนูคิดว่าสีเบอร์4อ่ะ มันเป็นสีที่น่าจะทาได้กับทุกสภาพสีผิว ไม่ว่าจะเป็นสาวผิวขาวหรือว่าสาวผิวเข้ม ก็คือสีนี้เอาอยู่นะ เออ แอบขับผิวหนูได้เดี๋ยวยังไงต้องลองทาลองแต่งนะคะ ถ้าเลิศจึ้งอาจจะติด favorite นะ แล้วก็อีกแท่งหนึ่งอันนี้จะมีความแบบสดใสขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับเบอร์ 05 นะคะ Sweet and Salty ก็งงว่าทำไมตอนกดเลือกเบอร์นี้ เพราะตอนแรกจะเลือกเบอร์ 6 แต่อันนั้นมันน่าจะชมพูไปก็เลยเลือกเป็นเบอร์ 5 เดี๋ยวจะมา swatch ให้ดู อันนี้จะมีความติดพีชกับส้ม แล้วก็ติ่งชมพูกว่า เห็นปะว่าสีมันจะต่างกันเลย สีแบบสวยมากทุกคนเนี่ย มีความพีชนะคะ เป็นทาเป็น everyday ได้เลย แล้วก็ขับผิวหนูอีกเช่นกัน แบบเนื้อมันลดเนื้อมันจึ้งเนาะคุณแม่มันดีอะตอนแรกเห็นในตัวอย่างคิดว่ามันจะแท่งใหญ่จะพกยากแต่ของจริงแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ยังไงลองไปตำดูอันนี้เลิศจึ้ง และสิ่งสุดท้ายนะคือทางร้านเขาเนี่ย ถ้าซื้อถึงยอดเขาจะแถมใช่ปะพอดีเราซื้อ 4U2 2 แท่งเลยถึงยอดเขาก็เลยแถมอันนี้มาให้เป็น brush นะคะ รุ่น Flower Brush ซึ่งหนูก็เคยคิดว่าจะซื้อนานมากแล้ว แต่ก็ไม่ได้ซื้อสักทีบวกกับ brush นิกุมันมีเยอะมากแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะแต่นี้คือทางร้านนะคะ แถมให้ก็ต้องขอบคุณทางร้านด้วยนะคะ เบอร์ที่เขาแถมมาจะเป็นเบอร์ Rose 07 ซึ่งจะเป็นสีที่แบบเอาดีๆ บางทีฉันก็อาจจะต้องลองอะไรแบบแปลกใหม่นะคะ แบบนี้ดู สีแบบแดงแบบ rose แบบแดงส้มอะแก ส้มอมแดงแดงอมส้ม ซึ่งเป็นสีที่แบบถ้าเขาไม่แถมมาฉันไม่น่าจะกล้าซื้อ แต่ว่าปีใหม่แล้ว คนเราก็ต้องลองอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวยังไงจะลองดูนะคะ แต่ว่าสีดู ดูแบบว่าไม่เล่นนะแก ขอสวัสดหน่อย โห เฮ้ยแต่พอมันอยู่บนหน้าเรามันไม่ได้ออกส้มขนาดนั้นหรอกมันติดแดงแล้วมันเป็นแดงที่แบบดูเป็นสาวสุขภาพดีสาวเลือดฝาด ต้องลองดูสักหน่อยแล้วนะคะสำหรับนี่เลยจ้าบัตรสีเบอร์7สวยนะ และก่อนจะจากกันไปนะคะใน Unbox EP 17 นะคะเราก็ได้มีการตามหนังสือมาซึ่งช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงเทศกาลงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติค่ะซึ่งปีเนี้ยพิเศษกว่าทุกปีเพราะว่าทางงานสัปดาห์หนังสือเนี่ยเขาขยายวันงานเพิ่มอีก1วันถึงวันที่8เมษายนสำหรับใครที่จะไปงานนะคะเพื่อไปพบนักเขียนหรือว่าจะไปดูหนังสือลดราคาสำนักพิมพ์มาต่างๆมากมายกระตูก็ลองไปกันได้ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์แต่สำหรับสาวที่เป็นแบบ ยังไม่กล้าที่จะไปที่คนเยอะๆถามว่าอยากไปสักครั้งไหมคืออยากไปมากทุกคนแต่เวลาเราอยู่ที่คนเยอะๆแล้วเราจะชอบจะเป็นลมอ่ะก็เลยแบบเอาไว้ก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวเป็นภาระคนอื่นก็เลยอะแต่ว่างานหนังสือไม่ได้ใจร้ายนะคะก็มีบางร้านที่เขามาทำงานสัปดาห์หนังสือออนไลน์ตอบโจทย์ทางเรามากแต่ว่าเนื่องจากว่าเราจะทำ challenge กับตัวเองปีนี้ว่าแบบถ้าเราจะซื้อหนังสือใหม่จะมีข้อแม้ว่าเราจะต้องอ่านหนังสือเก่าให้หมดก่อนเพื่อที่จะเป็นการเคลียร์กองดองนะคะไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะแต่คิดว่ามันน่าจะดีอ่ะก็แบบอ่านให้จบก่อนที่มีอยู่แล้วก็ค่อยไปซื้อใหม่นะคะไม่ซื้อวันนี้ก็ไม่เป็นไรเลยซื้อวันหน้าก็ได้อะไรแบบนี้ anyways กลับมานะคะเราก็เลยไปตามมา2เล่มด้วยกันนะคะเพราะว่าได้ flash sale พอดีเลยนะคะสำหรับ2เล่มที่เราตามมานั่นก็คือชื่อดึงนี่เลยค่ะทุกคน อยากจะประกาศให้โลกรู้นะคะเราได้2เล่มนี้มาซึ่งเล่มนี้ค่ะเป็นเล่มที่เขาเพิ่งออกใหม่ล่าสุดแต่ว่าถ้าใครที่อ่านนะคะเซตของนักสืบซินแคร์ทุกคนก็จะแบบพี่คะเซตนี้มันขาดเล่มไหนไปหรือเปล่าถูกต้องค่ะเรามีเล่มนี้อยู่แล้วก็คือเรื่องกาสักอังคาดของคุณเบสกิติศักดิ์คงคานะคะจากสำนักพิมพ์ 13357 Publishing นะคะแล้วเล่มเนี้ยก็คือพออ่านแล้วเราก็ชอบงานเขียนของคุณเบสแล้วก็อยากจะอ่านนะคะในเซตซีรีส์ของคุณนักสืบ ซินแคร์แล้วก็คุณสารวัตรเดเมียนนะคะแล้วเขาก็มี2เล่มนี้นะคะเราก็เลยจัดมาเลยค่ะซึ่งในปีนี้นะคะคุณเบสเขาก็ออกเล่มนี้มานะคะเพื่อที่จะแบบนี่ไงต้อนรับเทศกาลงานสัปดาห์หนังสือสำหรับรจเรกกำมันเลิศมากฉันจะบอกแล้วก็ มา unbox แต่ว่าอ่านจบแล้วแล้วก็ชอบนะคะยังคงกลิ่นอายของนักเขียนท่านนี้ได้ดีมากๆและแน่นอนค่ะว่าในเซตนี้ก่อนจะมีกาสักอังคาดจริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเรายังไม่เคยอ่านก็เลยตามมาด้วยสำหรับเล่มนี้นั่นเองค่ะโอปาติกะอัมพรางนะคะซึ่งแบบ มันน่าสนใจนะไหนๆก็ต้องตามมาแล้วคือแกฉันจะบอกทำไงดีอยากจะโชว์ทั้งหมด พอปกมาอยู่ด้วยกัน มันมีความสืบสวนสอบสวนแล้วก็ปกสวยมากฉันจึ้งใจนะคะก็ love เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ลองมาฟังใน Snook Diary นะคะสำหรับ Wrap Up ได้ เพราะตอนนี้เราอ่านจบไป 2 เล่ม ส่วนอันนี้สงกรานต์เจอกันแน่นอนสำหรับโอปาติกาอัมพรางนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Unbox EP 17 นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะม่วนจอยไปพร้อมกับ Unbox นะคะ ถึงคลิปนี้เนี่ย ของจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่หวังว่าจะพอให้ทุกคนหายคิดถึงกันนะคะ แล้วก็จริงๆขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกัน คือจริงๆนุกอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าดีใจมากๆเลย แล้วก็พยายามจะเก็บ energy ดีๆ แล้วก็คำติชมของทุกคนนะคะ ไปพัฒนาคอนเทนต์ต่อไป แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคำติชมแล้วก็การติดตามค่ะ แต่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เวลาที่นุกลงคอนเทนต์ดีๆ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็ thank you for my support and watch my video นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Have a nice day ค่ะ